เออเห็นไหมเป็นจะลึกลงไปแล้วแม่นอยู่เด้อมาตกทีแรกก็จะลึกแล้ว
เบิ่งบรรยากาศโคกหนองนาเด้อค่ะ โคกหนองนาขนาดแท้เนี่ยเป็นชั้นค่ะ มีน้ำและเด้อค่ะ นี่โคกหนองนาขนาดแท้ค่ะ เฮาก็ ทำแล้วไม่ไหม้เลยค่ะเอี่ยมๆเลยเป็นชั้นเป็นชั้น เหมือนขั้นบันไดเลยค่ะ นี่ โอ้ย มีบรรยากาศหมามานำ ชมวิวบรรยากาศโคกหนองนาค่ะ อันนี้หนองที่สองค่ะอุ้ยน้ำหลายหลายหนองนี้ค่ะ นี่เป็นขั้นบันไดเลยค่ะ น้ำไหลแล้ว นี่โคกหนองนาขนาดแท้
ปีนึงอะกล้วยนะ90เพอ ทางได้หายทางได้กินทางนอกทางผักเผาทาง ป่านนี้หยาน่ะมีหาย เราจงอยู่
นี่บรรยากาศดีค่ะ มาก็มาทักทาย เป็นสันเป็นสันเลย โคกหนองนา เอาไว้รอติดตาม ตอนต่อไปเด้อค่ะเวลาเขาปลูกผักนี่ มีท้อประป่านำเด้อค่ะ
บัดนี้นะมัน